lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำสิ่งที่เราตั้งใจจะทำมานานแล้วในเกม Honkai Star Rail ก็คือการเปิดกาชาท่านเฮอร์ต้านั่นเองนะฮะ โอ้โห patch 3.0 นะมาแล้วแบบเบิ่มๆนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเริ่มด้วยการเปิดกาชาตัวใหม่กันก่อน ซึ่งเป็นตัวที่เรารอคอยมานานแล้วนะ แล้วก็สถานที่ที่สุดก็น่าจะเป็นนี่เลยนะ หน้า Simulate Universe Office ของเจ้าตัวนั่นเองนะ นี่มายืนหน้าหุ่นเชิดนะฮะ เราจะต้องได้อย่างแน่นอนเพราะว่า คือตอนที่เราเห็นริฟของ The Herta เนี่ย เราข้าม patch ที่แล้วทั้ง patch แบบไม่ยากเลย <laughs> ก็ได้ถูกข้ามไปแล้วนะ ตอนแรกแบบพิจารณาจะเปิดด้วยซ้ำแต่ว่าข้ามหมดเลยนะ เพื่อท่านเฮอร์ต้าเท่านั้นนะ แม้แต่อากรีอานี่ก็ไม่ได้รับความสนใจจาก lakoi เท่า The Herta เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่รอคอย และเราจะเปิดเยอะพอสมควรนะ เรามี 29,000นะ และล่าสุดเนี่ยนี่เลยนะ เห็นนี่ไหมอเวนเจอรีนนั่นเองนะ <laughs> ไปลั่นมาจนได้ คือถ้าใครดูคลิปเปิดกาชาล่าสุดจะเห็นว่าผมหลุด rate ยับเลยนะอเวนเจอรีนเนี่ย แต่ไม่รู้ทำไมนะแบบเหมือนโดนแรงดึงดูดปริศนาบางอย่าง ไปติดกาชากดมาเพิ่มจนได้นะ แต่ว่านิดเดียวนะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็เหมือนเสียการันตีไปแล้วอะ่ะ จริงๆถ้าไม่ได้เปิดอันเนี้ยก็จะมีการันตีอยู่ก็จะง่ายเลย แต่ว่าพอเปิดพี่อเวนมา ก็คือไม่มีการันตีแล้วนะ แต่ผมเสียดายมากเลยผมน่าจะไปเปิดหลิงชาแทน ผมไม่แน่ใจผมไปเลือกอเวนทำไม หลิงชาเก่งกว่าเยอะเลยดูหลังๆนะ แต่ก็อ่ะไม่เป็นไรเป็นตัวโล่ เพราะฉะนั้นคลิปนี้กาชาเริ่มจากศูนย์ ก็มาดูกันว่า lakoi จะได้ The Herta ไหมนะเราก็กำลังพิจารณาอยู่ด้วยว่าเปิดเอเดรอนดีไหม แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยอยากเปิดแค่ เดี๋ยวดูก่อนว่าแค่ตัวมันใช้อะไรบ้าง เพราะดูแล้วมันมี light cone อื่น ๆ ที่มันพอจะแชร์กันได้อยู่ แต่ก็อยากจะอวยเหมือนกัน เดี๋ยวดูอีกทีนึง โอเค ก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้และฝากกด subscribe ช่อง lakoi Play เอาไว้นะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะ แล้วก็สุดท้ายฝากผู้สนับสนุนเพจของเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ ก่อนจะไปชมคลิปกันผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Term Game บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมเกม Genshin Impact ราคาถูกไวปลอดภัย เติมได้ที่เว็บและ LINE Golden Term Game มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden Term Game เท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ ใครไม่ได้เป็นสายเก็บหอมรอมริบประหยัดเพชรเหมือน lakoi เนี่ย ก็คือเติมได้เลยนะ อันนี้เราเป็นสายไม่เติมนะไม่ได้เติมมาสักแล้วเกมเนี่ย อันนี้คือเก็บอย่างเดียวนะ เก็บมา patch หนึ่งเต็มๆอ่ะ ก็อย่างที่เห็นแหละเนี่ยล่าสุดก็ตู้อเวนจารีนก็ผ่านมาแล้วหนึ่ง patch เต็มๆนะ ตั้งแต่เท่าไหร่เนี่ยวันที่ 12 เอ้ย เดือน 12 วันที่ 3 นะ นานมากแล้วนะที่เราไม่ได้กดกาชา แต่ว่าก่อนอื่นแน่นอนนะตามธรรมเนียมก่อนเปิดตัว Star Rail เฮ้ย เฮ้ย เรายังไม่ได้รับอันนี้ว่ะ ไอ้ยาได้ทุนเพิ่ม เพิ่มทุนเอ้ยยังไม่รับอันนี้ด้วย 2 อัน เอาว่ะได้เพิ่มทุนว่ะ อ่ะ เราไปลอง trial กันก่อนดีกว่า นี่เลยนะมุ้ยสามารถ mark treasure ใน map ได้ด้วยอ่ะ โอ้โห อุ้ยถูก คือตัวเนี้ยเขาออกแบบมาแบบถูกจริตเรามากเลย แล้วดูถูกจริตคนเยอะมากด้วยนะ แล้วแบบมีแบบจริตแบบชั้นเลิศสุดอย่างเงี้ย ชั้นปังชั้นปัวอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห เห็นแบบถูกใจหลายคนมากเลยอะ
これが天才。ほら、これが天才。
อ้าวโดนตีก่อนเฉยโอ้ my god อ้าวโดนตีก่อนมาดูกันก็หลังๆก็คือเราต้องแปะตัว stack ที่ชื่อว่า interpretation นะตีความนั่นเองนะใส่หัวศัตรูซึ่งเขายิ่งโดน stack นี้เยอะ เราก็จะยิ่งตีแรงนั่นเอง
平気よ。
แล้วแน่นอนว่าทางเกมเนี่ยก็ต้องให้มอนที่มันมีหลายๆตัวมาเพื่ออวยให้เจเฮอร์ต้าดูดีนะ
まずいかも。
มาถึงโดนมอนซัดไปชุดหนึ่งอะไรดูดิ
なん思考を広げて。
ปามตีตีโอ้โห
くるりん。
นี่เทล่าไอเพล่าลดเดฟก่อน
敵データ捕獲マーク起動。
เพล่าลดเดฟก่อน
愉快な反撃の時間です。
อันนี้ได้ stack ยังอะ ได้ stack อ๋อนี่ไงเนี่ย stack 42เต็มแล้วอะ
好奇心は危険なものだよ。
stack 42เต็มแล้ว
答えは
ถ้าไม่ตายท่านเฮอร์ต้ายิงลำแสงไปยังนี่โอ้โหลูกเฮอร์ต้าหมุนต่ออย่างเจ็บ
ないんだから。私が誰こんな大きなダイヤモンド
ไปลูกเฮอร์ต้า ลูกเล่นกับแม่
あげるね。
นี่ถูกหมุนหมุนหมุน
くるりん。はっと。
ตี
進歩なし。
นี่ enhance skill ป๊าบไขกุญแจแล้วโปรยปีกดอกอู้พลิ150,000เมื่อกี้
開けごま崩れちゃえ。
ไปต่อ
美人を見たことないわ。
ท่านเฮอร์ต้า
思考を広げて。
ป๊าบป๊าบ ไป เบิร์ดเลยไม่ต้องรอลุย
好奇心は危険。答えはないんだから。
ลำแสงเฮอร์ต้าไปยังนี่หมุนทีนึง มาดูกันว่า enhance skill จะได้ขนาดไหนนี่ตัวนี้42 stack ไป
開けごま
ไปยังไปยัง
夢中になっちゃえ。
ไปยัง
くるりん。
ก็ไม่แรงมากเนอะ
平気よ。
<laughs> หรือเปล่า คือตอนนี้มาตรวัด
それじゃあダメだわ。
damage ในหัวไม่มีแล้ว สรุปมันแรงหรือไม่แรง
私が誰こんな大きなダイヤモンドあげるね。
มา เฮอร์ต้าทุบนี่หมุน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 
こちら側が優勢です。
อ๋ออันนี้26 stack
まだ立ち上がりますか？悪いけど。
นี่เป็นอยู่ในช่วงการเก็บ stack ใหม่
ほんの気持ちよ。気にしないで。
ก็คือเฮอร์ต้าเนี่ย damage หลักเหมือนมาจาก
私がいいのね。
ulti แล้วก็ไอตัว enhance skill นะ
おやすみ。
น่าจะอยากให้ stack มอนเต็มก่อนกด
やるじゃん。思
ulti อ่ะ
考を広げて。何見てるの？
นี่ เนี่ย35แล้ว
はっと。
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
好奇心は危険なもの。
42พอดีเลยโอ้นี่ไง
答えは
ไอตัวลูกเฮอร์ต้ามันตีซ้ำอีกรอบไง
ないんだから。
มันเลยเพิ่ม stack ให้เรา นี่ตัวนี้42ตีตัวนี้ไหม ลองดู
開けごま
เปียง มา
崩れちゃえ。
เปียงโอ้โหหายเลย ก็ดูเป็นตัว damage น้ำแข็งแบบพรีเมียมอ่ะ ซึ่งโอเคนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจิงหลิวตก meta ไปแล้วนะ เพราะฉะนั้น content ไหนที่จิงหลิวลงได้เฮอร์ต้าก็น่าจะเป็นตัวที่ power creep ผมเสียดายมากเลยที่สุดเลยอะทุกคนขอบ่นหน่อยนะ ขอบ่นคลิปนี้หน่อยเนี่ย ตัวเนี้ย เพราะอะไรไหม ตอนนั้นอวยมาก ตอนนั้นอวยแค่ไหน เปิดอาวุธให้ด้วย นี่ไม่ใช่เปิดให้ทุกตัวนะ เปิดให้แค่บางตัว ดูแต่ละตัวที่ผมเปิดอาวุธนะ มีตัวนี้ใช่ไหม รู้ไหมอีกตัวหนึ่งตัวไหน นี่ตัวนี้ โอ้โห สองตัวนี้ได้ใช้ไหมทุกวันนี้โอ้โหคำว่าตก meta นี่ไม่มีคำไหนเจ็บใจเท่านี้อีกแล้วและตัวที่ไม่ได้เปิดอาวุธนี่ก็ดันเก่งๆนิดนึงนะอย่างเนี้ยอย่างเฟอร์เชียวอาคารอนนี่อาคารอนนี่ถือว่าเปิดอาวุธคุ้มอยู่แต่ที่เหลือก็ไม่มีแล้วผมนานๆจะเปิดอาวุธทีนึงอ่ะเราเป็นสายแบบ สายงบน้อยไงที่เหลือผมใส่อาวุธอย่างอื่นหมดเลยนะอาวุธ4ดาวด้วยซ้ำหลายๆตัวนะอ่ะมาเลย พูดพร่ำทำเพลงพอแล้วตอนนี้ เรามีอะไรยังไม่ได้แลกบ้างเราเอาทุนให้ครบก่อนน่าจะครบแล้วนะโอเค10 โลแรกไปเลย เพื่อท่านเฮอร์ต้ามา ปั๊บ10 โลแรกครับผม ยังไม่มาแน่นอนได้แอสตามา1ตัว ป้า20ผมรู้สึกไม่ได้เปิดกาชา Star Rail มานานมากอะไม่ชินเลยอะไอตั๋วรถไฟเนี่ย ไม่ชินจริงๆนะเนี่ย โอ้โหไม่ได้เปิดมาเป็นปีอะโอ้โห มา เอาแอสตาแล้วเดี๋ยวนะเดจาวูปะเนี่ยอันนี้ผมย้อน loop ติด loop 3 วิปะเนี่ย20แล้วไป30ลุย ปั๊บยังไม่มา ก็ติด loop แอสตาจริงด้วยโอ้ my god แอสตาออกมา3ตัวแต่การที่แอสตาออกมาแบบนี้อาจจะเป็นทรงดีเพราะเขาทำงานที่เดียวกัน แอสตาเป็นลูกน้องเฮอร์ต้า แปลว่าเฮอร์ต้ามีโอกาสมาแล้วเฮ้ย ทองแตกแล้ว40เองเฮ้ยเอาว่ะทองไวว่ะ เฮ้ยทองไวทองไวอยู่ทองไวอยู่เฮ้ยใช้ได้ ไม่แย่ กูกดผิดตู้ปะวะไม่ได้ผิดตู้ใช่ไหม มาไหมอ่ะเอ้ยรู้แล้วเอ้ย เอ้ยเอ้ยยังไม่มาอีกเหรอ ว้าปัญญาแล้วไม่รุนแรงด้วยโอ้ยท่านเฮอร์ต้า มาเร็วเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยโอ้โหเอ้ยโอ้โหสุดยอดเฮ้ยไม่เคยมีประสบการณ์ได้ไวแบบนี้เลยท่านเฮอร์ต้ามาแล้วท่านเฮอร์ต้ามาแล้วนี่ผมฟาร์มของถวายให้แล้วอัพเลยฟาร์มของถวายให้แล้วนี่ทุกอย่างพร้อมครับทุกคนมาดูกัน
このまま昇格してみて。
ของขาด <laughs> ครับด่วนโอ้โหมีเป็นร้อยอันมึงจะมาขาดอะไรวะเนี่ยนี่คือเราฟาร์มรอเลยเพราะเรารู้ว่าได้แน่คือสังเกตบางตัวผมจะฟาร์มรอนะ
このまま昇格してみて。
บางตัวไม่ฟาร์มรอถ้าเกิด
これだけ？
แบบเสียวๆอะ
もう満足したの。
โอเค 80เต็มแล้ว ส่วนหลายคนก็แย่งฮิเมโกะมาก่อนแล้วกัน เฮ้ยลิลิกลืมฟาร์มลิลิกอุ้ยลืมฟาร์มลิลิกลืมฟาร์มลิลิกอ่ะอุ้ยมันมี plan อย่างนี้ให้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้มันเลือกให้เราเลยเนี่ยเรามีของดีขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยเรามีของดีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อุ้ยอู้ อุ้ยมันเลือกให้เราแต่ละชิ้นใช้ได้นะเนี่ยใส่ไปเลย <laughs> คือผมฟาร์มมาแล้วแหละแต่แค่ผมยังไม่ได้อัพโอเค มาอัพ trace กัน ตันตัน
全部つければいいのに。
มาดูกันว่าที่เราฟาร์มมา มันพอขนาดไหนมาดูกัน
Meanwhile.
คือได้ไม่ครบแต่ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะถือว่าผมว่าผมฟาร์มล่วงหน้ามาได้ค่อนข้างดีนะเนี่ยได้10 2อันเลยแล้วก็อันนี้9โอ้ขาดไปนิดเดียวเองขาดไปแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กอ่ะเฮ้ยโอเคเลยนี่คือแทบจะ full แล้วเนี่ย artifact นี่เอาด้วยไหม <laughs> เอาได้ไหมเนี่ย content นะเนี่ยโอ้โหว่ามันจะลงอะไรเนี่ยฮะ โอ้ เฮ้ยโอ้โหอกหักพอๆกับรุนเลนเลยเมื่อกี้ โอ้ยเชี่ยโอ้โหอุ้ยน่าเกลียดมากเลยอะ โอ้โหรองเท้าพังรองเท้าพังแล้วรองเท้าพังแล้วเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห หยุดอยากจะหยุดอยากจะหยุดอัพตรงนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวไปลองเสื้อ เฮ้ยเสื้อใช้ได้เสื้อใช้ได้ ไม่เป็นไรชิ้นนั้นเดี๋ยวค่อยฟาร์มใหม่เฮ้ยเสื้อใช้ได้เสื้อใช้ได้ เฮ้ยเสื้อใช้ได้เว้ยเฮ้ย เฮ้ยโอเคโอเค เอออย่างนี้ค่อยคุยรู้เรื่องหน่อยเออ reroll เหรอกูไม่ reroll เสื้อหรอกมึงอย่ามาหลอกกูจะต้อง reroll รองเท้ามา โอเคโอเคเสื้อใช้ได้มาดูถุงมือต่อแล้วถุงมือไม่มีอย่างอื่นแล้วเหรอเนี่ย crit rate เราเท่าไหร่เนี่ย crit rate 57เองเหรอทำไม crit rate น้อยจังวะเนี่ยคำถามคืออันนี้ดีสุดแล้วแน่แน่ไหมใช่ไหมทุกคนเรามาคัดด้วยตัวเองอีกทีดีกว่า Attack Speed Crit Damage Attack Crit Rate Attack Crit Rate Speed Crit Damage Attack Speed Crit Rate ผมดูอันที่ผมล็อกไว้นะอันที่ล็อกไว้แปลว่าดีแล้วทำไมอันนี้เราไม่ล็อกไว้วะเนี่ย อันนี้ก็ดูดีนะอ่ะ Attack ไป crit damage สัก roll ไป Attack crit damage ไป Speed crit damage ไป HP โอ้โห อันนี้เรียกว่าเกือบเจ๊ง อ่ะ ขอดูถุงมือแป๊บ Attack เปอร์เซ็นต์ไม่มี crit rate crit damage เลยเว้ย มันเหมือนดีไม่สุดเนอะ ต้องไปฟาร์มอีกแหละ เอาจริงๆอะเอา Attack เปอร์เซ็นต์ crit rate ดีกว่าไหมอ่ะ โอ้โห defense มา โอ้โห defense สองอัน เลิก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 ไปอัพอันไหนดี นี่นี่ลูกแก้ว ลูกแก้ว damage น้ำแข็งเนี่ยน่าจะมีอันเดียวคืออันนี้แหละ ต้องใช้ไปก่อน อันนี้ต้องใช้ไปก่อน อันนี้อัพไปก่อน อันนี้ไม่ซีเรียส ของอัพเราเยอะ ของอัพเราเยอะเนาะ อันนี้เอ้ย ก็ลง attack เปอร์เซ็นต์เยอะนะ ก็โอเคนะ attack เปอร์เซ็นต์เป็นอะไรที่ไม่เสียหาย รองเท้าล่ะ รองเท้ามีชิ้นอื่นไหมชิ้นนี้แบบ ชิ้นนี้มันเน่ามากเลยอะคือชิ้นเนี้ยมีทั้ง crit rate crit damage แต่ไม่ลงอะไรเลยอะ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนทุกคน เราเอาเลยไหม <laughs> เราสาธิตของใหม่เลยดีไหม ผมว่าถึงเวลาแล้วล่ะ ผมว่าต้องโอ้โห ดูดิ ดูมันหลบดิ มันหลบน่าเกลียดมากเนี่ย ลองไหมเนี่ยสาธิตหน่อยมันคืออะไร คือทุกคนเนี่ยไอชิ้นใหม่ที่มันให้มันเรามาเนี่ย สามารถ reroll artifact ได้นะ คือไอพวกออฟลองที่มันลงแบบเนี้ย เราสามารถเหมือนสุ่มใหม่ได้ ลองสักตั้งไหมผมว่าไม่มีชิ้นอื่นที่ผมอยากใช้แล้วแหละต้องชิ้นนี้แหละ โอ้ยแต่เสียดายว่ะ เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ คือไม่แน่ใจว่าแบบมันต้องแบบไปปั้น speed ทีหลังไหม คือบางทีมันปั้นรองเท้าบางทีเป็น attack เปอร์เซ็นต์ไปก่อนใช่ป่ะ แต่ว่าอาจจะพบว่า speed ดีกว่าก็ได้อะไรเงี้ย ส่วนอันเนี้ยผมอยากเปลี่ยนเป็นอันที่มี crit rate ว่ะ แต่เราว่า attack เปอร์เซ็นต์เราก็แอบเยอะแล้วไหม เราก็ไม่ซีเรียสกับ attack เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่แล้วนะ Star Rail นี่ลุ้นกับออฟลองแบบหมายถึงลุ้นอันใหม่อะยากมากเลยนะ แทบไม่เคยออกอันที่ 4 แล้วได้อันที่แบบ อยากได้เลยอะคือถ้า 3 อันไม่ได้คืออันที่ 4 แบบ เจ๊งเจ๊งทุกอันเลยนะของ Artifact เกมเนี้ยเอา crit rate สักอันนึงมาโบ6 crit rate เอามา attack เปอร์เซ็นต์อีก โอ้โห attack เปอร์เซ็นต์มันจะเยอะไปไหนเนี่ย เอามาอันนี้ crit rate หน่อยไหม defense อีก โอ้โห นี่คือการอัพแบบไปเรื่อยแล้วอะ โอ้ speed ก็พอได้มั้ง เอานี่อันนึง โอ้โหมึงไม่ลง crit rate ให้กูเลยไม่เป็นไรไปใช้อันนี้ก่อนใช้อันเมื่อกี้ไปก่อนแล้วกันนะโทษฐานดวงไม่ดีเดี๋ยวอันนี้ฟาร์มใหม่ให้ถุงมือนี่ล่อไป defense 10% ไปแล้วถุงมือนี่ก็ต้องเอาอันใหม่แล้วเนี่ยเอาอันนี้แล้วกัน เฮ้ย speed โผล่มาว่ะไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ เฮ้ย พอไหวปะเอ้ยทำไมลงมา speed เยอะงั้นนะ เฮ้ยได้ crit rate 1 roll ว่ะ แท็กโอ้พอได้มั้ง crit rate 5% นะ แค่นี้ไปก่อน60 90 stat ยังไม่สวยเท่าไหร่เลยเนาะ <laughs> stat ดูน่าเกลียดมากเลยอ่ะอันนี้บวกไป เฮ้ย crit damage ออก roll สุดท้ายพอดีอ่ะพอไหว อ่ะประมาณนี้ relic เต็มหมดแล้ว60 97โอเคอันนี้ก็คือเล่นได้แล้วนะนี่ก็คือแบบเล่นได้แล้วเพราะว่าทุกอย่างมาครบแล้วอ่ะทีนี้คำถามคือเราเปิดอะไรเพิ่มดีจริงใจหนึ่งอ่ะก็อยากเก็บไว้เหมือนกันนะเพราะว่าท่านเฮอร์ต้าเนี่ยโอเคคือผมอวยแหละแต่ว่าเจ๊แกดูแบบไม่ meta เท่าไหร่อ่ะจริงถ้าเราเก็บเพชรไว้ก็ดูจะเป็นทางเลือกที่ฉลาดเหมือนกันนะแทนที่จะไปเปิดกลุ่มดาวตัวนี้ใช่ไหมคือเปิดเอาอวยก็น่าจะพอแล้วไหมดีไหมดีเหมือนกันนะนี่คุยกับตัวเอง หรือเราซื้อของฮิเมโกะให้โอ้แต่อันนี้แบบบวก attack เปอร์เซ็นต์เพิ่มไปอีกอะใส่ light cone 4ดาวก็ได้มั้งใส่ light cone 4ดาวก็ได้แหละไอเนี่ยไอ Peaceful Day ก็ดูเก่งอยู่เนี่ยนะเนี่ยอ่ะ เอาเป็นว่าเราไม่ละกันผมรู้สึกว่า patch ใหม่ตัวหน้าเปิดเยอะก็เพชรเราเหลือตั้ง 27,000 เพราะฉะนั้นเราดองไว้ก่อนดีกว่า โอเคเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นอันจบภารกิจการเปิดกาของท่านเฮอร์ต้านั่นเองนะอย่างน้อยเราก็ได้ตัวละครนะฮะก็เป็นอันถือว่าลุล่วงไประดับหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะจัดตี้ให้เขาซะหน่อยนะครับเราเอาตี้นี้ออกไปนะมีเฮอร์ต้านะฮะแล้วก็มีคุณเจดแล้วก็มีโรบิน แล้วก็อาจจะเป็นพี่อเวน นี่นะฮะ เราก็จะ ครบถ้วนนะฮะครบถ้วนท่านเฮอร์ต้าของเราเดี๋ยวนะ ได้ข่าวว่าพลังงานเต็มเปี่ยม นี่ไง max 2004 max 300เต็ม300โอ้โห นี่เป็นไง ID เราสุดยอดไหมเรามาลองคอนเทนต์กันหน่อยไหมอยากรู้ว่าเคลียร์ MOC ได้ไหมอ่ะเนี่ยห้องล่างเนี่ยอยากรู้ว่าเคลียร์ได้ไหมตี้เมื่อกี้เดี๋ยวนะส่วนห้องบนก็ เฮ้ยห้องบนเล่นตี้ไฟฟลายได้เต็มตี้เลยเนี่ยอ่ะลองเล่นดู แต่ปัญหาคือจะ test แค่เฮอร์ต้าต้องมาผ่านไอหุ่นยนต์บ้านี่ก่อน ไปครับไฟไฟความหวังแห่งชาตินี่อีกทีนึงพอดีแหละตายหมด โอเคสวยงาม ได้เล่นเฮอร์ต้าแล้ว เป็นคลิปเปิดกาชาที่นานเนาะนานไหมนานผมก็ว่านาน
これが
ไป ท่านเฮอร์ต้า ที่ปั้นแบบใส่ของแบบไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ใส่ของอะไรก็ไม่รู้ มา
しっかりし
เจก็ต้อง buff ตัวนี้แหละมาดูกันว่าจะเร็วขนาดไหน โอ้โห ท่านเฮอร์ต้าไม่ได้ turn เลยท่านเฮอร์ต้าไม่ได้ปั้น speed มา <laughs> ท่านเฮอร์ต้าไม่ได้เล่นเลยนะ turn ยังไม่มา
美人を見たことないの？開けごま
เอา turn มาแล้ว นี่
ルール
นี่เจ็ดฟ้าต่อเนื่องเฮ้ยโรบินต้องได้ ulti แล้วช็อตเนี้ย
今宵
มา
星々の反響。
buff ให้สุด ดึง turn เอ้ยสวย ไปเลย นี่ buff crit damage อุ้ยมีโปรยเหรียญด้วย
まとめてかかってきて。
เฮ้ยเฮอร์ต้ามาแล้ววะ
好奇心は答える。
เบิร์มาแล้วมาดูกัน เฮอร์ต้า lakoi แรงไหมป๊าบเขาให้ ใช้ได้ใช้ได้ ไม่เร็วไม่เร็วเอ้ยไม่เร็ว แล้วก็เราต้องตีตัวนี้เพราะตัวนี้ stack เยอะ ใช่ไหม
思考を広げて
นี่
譲れちゃえ。
ซัดเข้าไป
教育の時間よ。
แซ่ฟาดซ้ำ หมูตายหมูตาย นี่หันมาเหรอมีโล่อเวนเจอรีนจ้า
後戻りはできない。
ฉันมีโล่อเวนเจอรีนจ้า นี่เจอเจดเหยียบหน่อยนี่ฟลาแท็กเราเยอะ นี่มีโล่อเวนเจอรีนจ้ารู้จักไหม
美人を見たことないの？
รู้จักพี่อเวนไหมนี่บิดกุญแจเฮอร์ต้าเจดฟ้าต่อ
開けごま。
จะว่าไปเราเอา light cone ใครมาใส่วะเจดมีของอยู่ใช่ไหมมีหรือมั้ง อเวนเจอรีนเบรกได้เลย โอเค
欲望はチャンスを生み出すのよ。
พี่เจดฟาดต่อ อันนี้ cycle เราจะหมดยังวะเนี่ย เฮ้ยหมูมันกลัวแล้วท่านเฮอร์ต้าท่านเฮอร์ต้าเอาจริงหน่อยดิ
思考を広げる。悪い子は誰かしら。
ต้องกด ulti เฮอร์ต้าไหมเนี่ยเฮ้ยไม่ต้องกดว่ะสวย เก็บ ulti เฮอร์ต้าไว้อัดแมลงได้ แมลงแมงตัวมาแล้วครับ
好奇心は危険なものよ。答えは
โอ้แต่ stack ยังไม่เต็มเลยลืม
ないんだから。
แรงไหมเนี่ย190,000 stack มันยัง20กว่า stack เองเมื่อกี้ เอาเวนเตอรีน burst ให้ก่อนไป ปั๊บ ลง อ่ะกดไปเถอะนี่นะนี่
ごま夢中になって。ルール違反。
นี่เจดฟ้าต่อ อุ้ยหมูตายเลยว่ะ เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย แต่ละตัวมีโล่หนาอยู่
すべてが共鳴する。
อันนี้ต้องไอ้นี่ใหม่ไหมเนี่ยต้อง Debt Collector ใหม่ปะเหมือนจะต้องกดนะ
有言実行ね。
ใช่ไหมเหมือนจะหมดนะเมื่อกี้เหมือนจะหมด ไม่แน่ใจ อ่ะมา อย่างไรก็ตามถึงเวลาแล้ว
まとめてかかって思考を広げる。
ถึงเวลาท่านเฮอร์ต้า ตีบิดกุญแจ สวยอยู่
今宵
บิดกุญแจเสร็จดึงเธอเลยมา
星々の
ขึ้นมา นี่บิดกุญแจต่อ
開けごま。
บิดกุญแจต่อ พี่เจดฟาดหน้า เปิมโล่ เฮ้ยมาพอดีเลยว่ะ มันแยกแบ่งร่างพอดีเลย
好奇心は危険。答えは
ไป
ないんだから。
แสงเลเซอร์บีม
ルール違反よ。
เดี๋ยวนะแล้วไอตัวพ่อมันเจ็บไหมเนี่ยเลือดมันลดไป 46% เองนะเนี่ย
契約戦これで後戻り。
เมื่อไหร่มันจะตายเนี่ย นี่เราแรงหรือเราเบาบอกที มันแรงหรือเรามันแรงไหมเนี่ยไม่ค่อยแน่ใจ
広
damage ตัวเองละ
悪い子は誰かしら。
มันน่าตายนะเนี่ยโดนหมูระเบิดอีกอะโดนหมูระเบิดโดนด้วงระเบิดอีกอะเนี่ยโอเค หุยกว่าจะหมดหลอดหนึ่งก็นานอยู่ปะนานปะ ไม่แน่ใจคนดูคอมเมนต์หน่อยนะ <laughs> อาวุธเราก็เป็น5ดาวอะไรก็ไม่รู้นะอย่าลืม มา เดี๋ยวนะตัวนี้อันตรายวะ ตัวนี้อันตรายมากเลยอะ ขอ burst ใส่ตัวนี้นะ เห็นหน้ามันแล้วหลอนมากเลยไอตัวที่มันแบบมันระเบิดคามิคาเซ่ใส่เราได้อะ
何かを得たら何かを捨てるのよ。
เจดฟาดไป ปฏิ
この歌声で勝利。
โรบินก็น่าจะต้องตีธรรมดานะเอาเบรกตัวนี้ไป ง่ายๆ โอเคดีโล่ใหม่ มันเตรียม ulti แล้ว ทางนี้ เฮอร์ต้าเรามาพอดี
美人を見たことないの？
เรากด E ก่อนทีนึง
いらぬごま。まだ苦しみ足りないよ。
เจดฟาดทีนึง เอาเวนเจลีนแล้วก็ตีปุ๊บแล้วก็เปิด
遊んであげるよ。
burst โรบินเลย
端々
เพื่อให้ดึง turn อย่างคุ้มค่าที่สุด ดึง turn ขึ้นมา
またまたかかって好奇心は
ทางนี้ดึง turn มาเสร็จเฮอร์ต้ากด ulti ก่อนเลย
答えは
ปั๊บ
ないんだから。
เอ๊ะหรือเราต้อง skill ก่อนวะเมื่อกี้ต้อง skill ก่อนนี่เพราะมัน ulti มันดึง turn ตัวเองอะ
広が夢中になっちゃう教育の時間よ。
โอ้พลาดแล้ว ต้อง skill ก่อนเมื่อกี้ โอ้แต่ก็ได้อยู่เนี่ยตายทั้งฝูงเลยโอ้โห damage หมู่ผมว่าโอเคนะแต่ว่าดูเลือดบอสแล้วมันแบบรู้สึกเบาหวิวเลยอะทุกคน
有言実行ね。
เอาว่ามาแล้วทำไมตายนี่ไม่ลดเลยนิดหน่อยนิดหน่อย เรามีพี่อเวนสุดหนา โอ้โหมันแบ่งตัวมาทีโอ้โหน่ากลัวจัด น่ากลัวจริง
美人を見たことない。
ไป
いらぬごま。
นี่ไขกุญแจ
ルール違反よ。
เจดฟาด
当たりだ。
พี่อเวน พี่อเวนเอาไงดี พี่อเวนต้องช่วยเบรกไอตัวนี้หน่อยวะ ไอตัวเนี้ยเสี่ยวมากเลย <laughs> มันจะคามิคาเซ่เราอ่ะนี่ช่วยเบรกก่อน
好奇心は危険の答えは
นี่ ได้ทำให้ตายพอดีก่อนเลยครับ
ないんだから。
ลำแสงเฮอร์ต้านี่แล้วก็ได้ action มายิง
広が崩れちゃう。
โยนพลัง
教育の時間よ。
เจดฟ้าต่อ มันก็ใช้ได้นะมันเพลินดีนะ มันแบบ damage หมู่มันดูกระจายแบบหนักแน่นดีอะชอบความแบบ damage หมู่หนักแน่นอะ
契約せこれでもう
เฮ้ยบอสจะตายแล้วครับนี่เดียว
できないわ。
เจดเหยียบนี่ เอาโรบินฉันหมดพอดี
この歌声でし。
แต่เฮอร์ต้าแอซัสอีกชุดหนึ่งบอสก็ล้มแล้วจังหวะนี้ ไม่น่ายากอุ้ยโหโรบินเกือบตาย พี่อเวนทำไมปกป้องน้องโรบินไม่ได้ล่ะเนี่ยพี่อเวน
ごま悪い子は誰
อย่าอู้งานดิ
ベッド。
แต่บอสมันจะตายแล้วอ่ะเฮ้ยพี่อเวนถ้าพี่อเวนตีหมูตัวนี้ตายพี่อเวนเลื่อนขั้นเลย หมูไม่ตายพี่อเวน พี่อเวนน่าเกลียดจัด แย่แล้วพี่อเวนโรบินจะตายก่อน
今宵星々の
<laughs> เร่ง turn แทบไม่ทัน โอ้โห โรบินเกือบม่อง
好奇心
พี่อเวน
ないんだから。
โอ้ยชนะว่ะชนะแล้ว กี่ cycle เนี่ยเฮ้ยใช้ได้อยู่เหลือ2 cycle <laughs> กำลังคิดว่าตีก่อนอันนี้ที่เล่นอันไหนเร็วกว่ากัน มันมีบอกปะ โอเค อ่ะอย่างน้อยก็เหมือนเล่นจริงผ่านเลยนะ ก็คือเราเล่นจริงผ่านเลยแหละโอเคทุกคนก็เป็นอันจบคลิปนี้นะเป็นคลิปเปิดกาชาที่ยาวมากก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะก็ The Herta นะใน MOC ก็พอเล่นได้ถ้าบอสมันขยันแบ่งตัวแบบอีด้วงแล้วก็มีหมูมาอวยนะแต่ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวรอดูคอนเทนต์ก่อนนะถัดไปว่าจะหุ้นตกไหมแต่ดูแล้วเนี่ยเท่าที่ดูสไตล์การเล่นเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากเปิดอาวุธแล้วก็อาจจะแต่ยังไงก็ตามเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีเพราะว่าตัวมันเพิ่งออกนะยังไงก็ตามวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าใครที่จะเปิดกาชาก็ขอให้ไม่รุนแรงเหมือนกันนะขอให้มาเหมือนกันอมเพียงนะแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย